พายุ ลูกใหม่เนี่ยที่บริเวณทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับขึ้นมาจากแถบทะเลของประเทศฟิลิปปินส์กำลังจะขึ้นฝั่งที่ เวียดนามภายในพรุ่งนี้ พายุลูกนี้เนี่ยเป็นพายุโซนร้อนระดับสามอ่ะก็ถือว่ามีความรุนแรง กว่าทุกลูกที่ผ่านมาในปีนี้ นั่นหมายความว่าจะส่งผลให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนตกมากขึ้นปริมาณน้ำมากขึ้น ด้านหนึ่งก็เป็นด้านดีเพราะเราเผชิญภัยแล้งมาช้านาน น้ำในเขื่อนเหลือน้อยเต็มทีก็จะเป็นโอกาสหนึ่งเนี่ยที่จะได้เติมน้ำในเขื่อนให้มากขึ้นเพิ่มน้ำต้นทุนให้สูงขึ้นพี่น้องเกษตรกรที่เพาะปลูกอยู่ในพื้นที่น้ำฝนทั้งหลาย ที่อยู่นอกเขตชลประทานเนี่ยก็จะเป็นหลักประกันได้ว่าพืชผลที่ปลูกเอาไว้เนี่ย ก็จะมีน้ำฝนมาหล่อเลี้ยง ทำให้เจริญงอกงามและสามารถเก็บเกี่ยวได้เป็นมรรคเป็นผลต่อไป แต่อีกด้านหนึ่งก็คืออาจจะเกิดภัยธรรมชาติได้อาทิเช่นในพื้นที่เสี่ยงภัยทั้งหลายเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาน้ำป่าไหลหลากอาจจะเกิดปัญหาดินถล่มซึ่งอาจจะมีผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกรในชุมชนห่างไกลทั้งหลายก็ขอแจ้งเตือนให้ท่านทั้งหลายนะครับ ถ้าหากว่าท่านอยู่ในพื้นที่เสี่ยงซึ่งเข้าใจว่าทางราชการเองคงประกาศให้ทราบดีแล้วล่ะสิ่งที่ท่านควรจะทำก็คือระมัดระวังเฝ้าระวังถ้าจะมีการจัดเวรยามอาสาสมัครคอยดูแลนะครับเรื่องน้ำแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า สักหลายชั่วโมงเพื่อจะได้หลบหนีทัน ในระหว่างนี้สมควรที่สุดเลยก็คือเก็บของไว้ในในที่สูงเสียสิ่งของมีค่าทั้งหลายนะครับก็น่าจะเก็บไว้ที่ชั้นบนไม่มีชั้นบนนี่ก็เก็บไว้ในหิ้งที่สูงหน่อย นะครับหรือไม่ก็เอาไปฝากไว้ที่เพื่อนบ้านซะหรือญาติพี่น้องซะที่อยู่ในพื้นที่ดอน ไม่อย่างนั้นเองถ้าน้ำป่าหลากมาเนี่ย อาจจะทำให้ท่านเสียทรัพย์สินได้หรือแม้กระทั่งอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยเฝ้าระวังมีความตื่นตัวสูงแล้วก็เตรียมการให้พร้อมครับ ขอบคุณครับ